สวัสดีครับนัทจากอีฟยุชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้มารีวิวคันนี้เลยนะครับ Toyota Commuter นะครับปี ศูนย์แปด นะครับ เราแปลงหน้าเรียบร้อยแล้วเป็นรุ่นใหม่นะครับครับมาดู Toyota Commuter ปี ศูนย์แปด นะครับ เราแปลงหน้าแล้วนะแหมดูใหม่ดูหล่อขึ้นเยอะนะครับผม อ่ะเรามาเริ่มรีวิวกันนะครับผม กระจังหน้าเราแปลงเป็นรุ่นใหม่แล้วนะ อ่ามีกันชนหน้าเป็นโครเมียมนะครับผม ไฟฮาโลเจนนะครับ ใสๆนะครับยังไม่เหลืองนะครับพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ดูสวยงามมากเดี๋ยวพาดูด้านข้างนะครับผม เป็นตัวหลังคาสูงนะ นะครับ ล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยนะครับแบบตัดเงานะ ขอบสิบห้านะครับผม ยางก็ยางใหม่นะครับผม สียังดูดีอยู่นะครับสียังดูดีรอบคันนะครับปีศูนย์แปดนะครับ นี่นะครับฟิล์มนะครับฟิล์มติดแล้วนะครับยังฟิล์มยังดีอยู่เลยนะ รอบคันเลยนะ นี่กันชนท้ายก็เป็นกันชนท้าย สีโครเมียมครับสวยๆนะครับ อ่านะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม นี่ นะครับฟิล์ม ด้านหลังนะครับที่ไล่ฟงไล่ฝ้ายังอยู่นะครับผม อ่าที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ที่ฉีดน้ำฝนนะครับมีหมดนะครับไฟเบรกนะครับกระจกมองหลังเรามีหมดนะครับผมครบๆ อ่านะครับรอบคันเลยนะครับด้านนี้ก็ สีสันสวยงามเหมือนเดิมนะครับผม อืมแม็กนะครับ ด้านข้างอย่างที่เห็นนะครับมีที่เหยียบนะครับ อ่า ถือว่ายังอยู่ครบนะครับเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ภายในกว้างขวางนะครับอย่างที่บอกเป็นตัวหลังคาสูงนะครับผม เป็นที่นั่งสี่แถวนะครับผม อืมครับสี่แถวนะกว้างขวางนั่งสบายนะครับเป็นเบาะผ้านะ บอกก่อนว่าเป็นเบาะผ้านะครับนั่งสบายนะครับ สภาพสวยงามนะครับใหม่เอี่ยมนะครับหลังคาไม่เลอะนะครับไม่เลอะไม่เปื้อนนะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับใช้งานได้แอร์นะช่ององช่องแอร์นี่คือครบอยู่ในสภาพดีนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับด้านในนะครับนี่นะครับผู้โดยสารตอนหน้านะครับผม Toyota Commuter นะครับพวงมาลัยสองก้านนะนะครับผม เบาะผ้านั่งสบายนะ แถวหน้านั่งได้สามคนนะครับผมหน้าจอเราเปลี่ยนให้แล้วนะ นะครับเป็นหน้าจอ Android แล้วนะครับ เกียร์ธรรมดาห้าสปีดคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับสี่สูบ นะครับปี สองพันแปด แปลงหน้าเป็นปีปีใหม่แล้วนะครับผม ใครสนใจคันนี้นะครับมาในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นะครับจบสดไม่บวกแวตนะครับเราไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับซื้อสดต่อรองได้นิดหน่อยนะครับมาคุยกันได้นะครับผมมาดูคันจริงได้ที่ ห้าแยกวัชรพลนะครับผมกรุงเทพมหานครเขตบางเขนนะครับ ถ้าเข้ามาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับครับผมคันนี้มาในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจโทรมาหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง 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 ห้า นะครับหาอย่างนี้ได้เลยและติดต่อหานัดได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ